สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ มาอยู่กันที่ MSI Headquarter นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ Product ที่น่าสนใจกันดีกว่านะครับ อันนี้ก็จะเป็น ในส่วนของ AIO Gaming ที่หลายๆคนน่าจะเห็นไปแล้วนะครับ AG Series AG 27 AG 23อะไรประมาณนี้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ AEGIS นะครับ ตัวนี้ จะมีรุ่นใหม่ก็จะเป็น AEGIS X นะ การ์ดจอนะครับ 1080 การ์ดจอ GTX 1080 ขนาด 16.5 ลิตร ดีไซน์ใหม่เลยจาก MSI เนาะรุ่นใหม่ล่าสุดน่าสนใจมาก ๆ เลย เดี๋ยวพาไปดูด้านหลังกันต่อดีกว่านะครับบื้อ เป็นยังไง สวยไหมสวยไหม1080 เลยนะครับ 1080 เลยการ์ดจอ VR Ready ด้วยนะครับ น่าสนใจมาก ๆ เลย นี่ก็จะเป็น PC ต่างๆ การ์ดจอ GTX 1080 เป็นรุ่น ของ MSI ผลิตขึ้นมาเองเนาะ คนเยอะมากเลยนะครับ ต่อกันอีกหน่อย อันนี้ก็จะเป็น เครื่องโชว์ของ GTX 1080 Gaming เนาะ8 กิกตัวนี้ ต้องขออภัยด้วยที่สั่นกันนิดหน่อยไม่ได้เอา Stabilizer มาใช้เนื่องจากคนเยอะนะครับ จะไม่สะดวกไปโดนคนอื่นเขาเนาะ นี่ก็เป็น Gaming Gear นะครับ Gaming Keyboard ต่างๆ หรือเดี๋ยวถ้าว่างๆ เดี๋ยวเราจะกลับไปดู AEGIS กันอีกครั้ง อันนี้เราดูยังไปดูอื่นก่อนนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็น Vortex รีวิวคงจะเห็นไปแล้วบนเว็บไซต์ NotebookSPEC นะครับ อันนี้หูฟัง นะครับ gaming จาก MSI คนเยอะมาก ๆ เลยนะครับ เบียดเสียดยัดเยียดสื่อนี่มาจาก ทั่วโลกเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นกันต่อดีกว่า นะฮะ นี่จะเป็น motherboard นะครับ MSI นี่เขาถ่ายวิดีโออยู่นะครับ motherboard จาก MSI สีขาวจั๊วะนะครับเป็น MSI Titanium สวยงามจริงๆ ติดการ์ดจอ GTX 1080 มาด้วยนะครับ สุดยอดสุดยอด คนเยอะจริงๆ อันนี้ก็จะเป็น notebook นะครับผมรุ่นล่าสุดเลย GS 63ส่วนตัวนี้เป็น GT 72นะครับ เดี๋ยวเราจะโฟกัสที่ GS 63กันดีกว่าเนาะเดี๋ยวให้เขาถ่ายรูปไปก่อน อะไรกันเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะไปพรีวิวให้ดูกัน ราคาบอกไม่ได้นะครับ ตอนนี้เพราะว่า ยังไม่เปิดราคาอย่างเป็นทางการมาเนาะ บางอย่างบางตัวอย่าง Vortex นี้ก็ราคาก็พอออกมาแล้ว 60,000 70,000 อะไรประมาณนี้ ส่วน GS 63นี่ยังบอกไม่ได้นะครับ ส่วน GTX 1080 อย่างที่เห็นกันไป ตอนนี้มีขายตัว Reference หรือว่า Founder Edition ไปแล้วราคา 26,000 นะครับ โอเค อ๋อ เกือบลืมไปนะครับตัวนี้ ตัวนี้คือ gaming เป็น backpack นะครับ PC ไว้สำหรับสะพายหลัง สะพายหลังเพื่อเล่น VR นะครับ แบบยังไงอะเอาไปใส่เป็นเป้อะนะครับ เป็นเป้เลย คือสะพายหลังแล้วใส่แว่น VR เพื่อเล่น นี่เลยนะครับ พอร์ตต่างๆ ด้านหลังนี่มีทั้ง Audio USB นะครับ HDMI เรียกว่าพอร์ตเนี่ยพร้อมต่อกับ VR พวกเขาเรียกว่าอะไรนะ HTC Vive หรือว่า Oculus Rift ได้เลยนะครับ
น้ำหนักก็ถือว่าหนักพอตัวนะ
หนักพอตัวใช่ไหมนะครับ
ดีไซน์สไตล์เป้นะมี
ใช้งานได้ประมาณสักชั่วโมงครึ่งที่เขาบอกมาชั่วโมงครึ่งนะครับ มีพัดลมนะด้านข้างมีพัดลมมีแบตเตอรี่ในตัวใช้ GTX 980 CPU เป็น i7 6820HK overclock ได้ด้วยนะครับ อยากโดน อยากโดน แต่อยากให้ทำแบตได้อึดกว่านี้หน่อยเนาะแต่อันนี้ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีแล้วนะครับสำหรับเทคโนโลยี VR Ready จาก MSI นะสะพายไปนี่ ใส่แว่นนี่เดินออกถนนได้เลยเนี่ย ออกทะเล <laughs> นะครับ มาดูกันอีกด้านหนึ่งชัดๆฮาร์ดแวร์ด้านใน มีพัดลมระบายความร้อนออกด้านข้าง ข้างหน้านี่เลยชัดๆนะครับ MSI Gaming Backpack สุดยอด สะพายหลัง ไม่เคยเห็นมาก่อนในโลกใบนี้นะครับ แบบนี้ มีที่นี่ที่เดียว
Akan lihat ini. Akan lihat ini.
เดี๋ยวเราไปดูอื่นกันต่อดีกว่า นี่เป็นเกมเมอร์สาวๆนะครับ ก็มาร่วมงานกันด้วยนะ นี่ตัวนี้เบาๆเลย GS 63เนาะสวยงามตามท้องเรื่อง มากๆ น่าโดนอ่ะ เดี๋ยวไปดู Aegis กันอีกสักรอบดีกว่า
Même le bezel de l'écran est beaucoup plus fin. C'est-à-dire qu'en fait,
นี่ Vortex
ouais, sur les deux, le 73 aussi. C'est-à-dire que quand tu vois le 73, quand tu
Aegis
D'accord.
มา นี่นะครับ Aegis ชัดเจนเลย เนาะเป็นไง เฟี้ยวๆเลยนะครับ Aegis จาก MSI VR Ready ด้วยนะครับ ดีไซน์นี่บอกได้เลยว่า สวยงามคล้ายๆ Iron Man ยังไงอย่างนั้น เนาะ การ์ดจออัพได้สูงสุด 1080 นะครับ GTX 1080 เลย พร้อมเล่นเกม VR เดี๋ยวไปเตะพักเขาหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ด้านหน้านะครับ ด้านหน้า ได้รับความสนใจอย่างล้นหลาม เอาไปจับถือเล่นนี่ แบบไปตั้งวางห้องรับแขกนี่ ดูดุ เพื่อนๆว่าดีไซน์มันเหมือนอะไรกันนะ Aegis เนี่ย ใครว่าเหมือนอะไรก็มาเม้นกันหน่อยนะ ผม ว่ามันเหมือนชุดเกราะไอรอนแมน
ข้างหน้าเป็น power supply ป่ะข้างล่าง
ข้างล่างน่าจะเป็น power นะครับ
หรือว่าต่อไฟต่อสายไฟตรงนั้น
ใช่เพราะข้างบนนี่
เป็นชุดฮาร์ดแวร์แยกออกจากกัน
ใช่ชุดไทยแยกส่วนเลยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาลองเล่นกันให้ดูกันอีกครั้งหนึ่ง อันนี้คือแบบ preview โอ้โห สื่อนี่ทั่วสารทิศนะครับ มา อยู่กันในบรรยากาศแน่นๆ อย่างนี้เลยนะครับ สุดยอด เดี๋ยวจะมีการสัมภาษณ์กันต่อ เนาะ เนี่ยฮะโดน Aegis Predator Predator ไหมเหรอ ก็อาจจะได้แรงบันดาลใจมาคล้ายๆกันนะฮะ แต่ว่าเครื่องนี้จะเล็กกว่า เป็นแบบ mini PC Gaming อะไรทำนองนั้น เนาะ อันนี้มังกรแดง ไม่เกี่ยวเลย นี่แอดมินโป้ง อ้าว <laughs> ถ่ายรูปอยู่ มาดู close up กันอีกหน่อย ผมชอบจริงๆ Aegis เนี่ย ไม่ใช่ Aegis ธรรมดาด้วยนะ นี่เป็น Aegis X นะครับ Aegis X นี่เป็นไงล่ะ Aegis X ชัดๆเลย VR Ready นะครับ Silent Storm นะครับ Overclock ได้ด้วย Super RAID 4 เนาะ Intel Gen 6 RAM DDR4 การ์ดจอ GTX 1080 NVMe ใส่ได้ 2 ตัวเลยนะครับ อลังจริงๆชอบอ่ะ ชอบอ่ะ อยากได้ไปวาง ใกล้ๆจอ curve สักตัวนี้น่าจะดี คนนี่ก็เยอะจริงๆ เดี๋ยวเราเดินข้ามไปดู backpack ชัดๆกันอีกครั้งแล้วกัน เผื่อใครพลาดไป นี่คือบรรยากาศในงานนะครับ เดี๋ยวแวะข้างทางมาดู GS 63กันก่อนนะครับ สวยงาม สวยงามสุดๆ บางๆ เบาๆ นะครับ
Okay, I would like to ask everybody to head back to your seats,
Sorry เดี๋ยวเขาจะเริ่ม
because then we will
ดำเนินการสัมภาษณ์อะไรกันต่อแล้วนะครับ นะครับบรรยากาศภายในงาน โอเค ก็ขอฝากข้อมูลไว้ประมาณนี้ละกันเดี๋ยว ที่ไหนเหรอ ที่ Headquarter ของประเทศไต้หวันนะครับ MSI Headquarter โรงงานศูนย์ใหญ่สุดๆ อันนี้เป็นห้องประชุมใน Headquarter ของเขาใหญ่มากอย่างกับโรงหนังเลยนะฮะ อลังการจริงๆ เดี๋ยวผมไปนั่งที่ก่อนเขาไล่แล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามา เจาะ รีวิว hands on กันแบบชัดๆอีกทีนะ
Okay, if you can get back to your seat and I would
ครับ